ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่ง ฆ้องใหญ่ ฆ้องใหญ่ หมู่เจ้าเบิ่งเทียบกับคนเด้อ อันนี้มอมเด้อ ฮะ ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่งเทียบเบิ่งกับคน ความยิ่งใหญ่ของฆ้องนะคะ ใหญ่คักใหญ่แน่ วัดถ้ำคูหาสวรรค์ค่ะ อุบลราชธานีนะคะ ก็จะมีเจดีย์ แต่ว่านี่แหม ตีบ่ได้เด้นี่ ฆ้องใหญ่อาเซียน อ๋อ เดี๋ยวไปอ่าน เป็นฆ้องใหญ่อาเซียนนะคะ พระครูพิพัฒนากร พร้อมคณะศิษย์สร้างบูชาบูรพาจารย์ โอ้ ใหญ่มาก แล้วก็มีกระบองเพชรยักษ์ ป๊าด หมู่เจ้าเบิ่ง แต่ละอัน เบิ่งเทียบกับมือข่อย ใหญ่ เพิ่นเอามาแต่ไส มาปลูก โอ้ เป็นคือเห็ดตะปู หมู่เจ้าฮู้จักเห็ดตะปูบ่ กระบองเพชรยักษ์นะคะ คู่กับฆ้องยักษ์ โอ้ เอามาเบิ่งนำกันนะจ๊ะ เพิ่นเลี้ยงไว้ วัดถ้ำคูหาสวรรค์